จุดเด่นก่อนแล้วกันนะสะอาดรู้สึกปลอดภัยอะรู้สึกว่าเออผลิตภัณฑ์ที่ใช้อะสะอาดมากสถานที่ก็สะอาดอุปกรณ์ก็สะอาดเพราะตรงเกี่ยวกับเรื่องการแว็กมันต้องละเอียดนิดนึงอะมันต้องมีความอนามัยเพราะมันเป็นจุดซ่อนเร้นเอยอะไรเอย
อ่า อืม ใช่
ถ้าไม่สะอาดแล้วมันยังไงอะใช่ไหมเดี๋ยวติดเชื้อไปหรืออักเสบผิวอักเสบเราเราสนใจเรื่องนี้มากกว่าเราก็เลยรู้สึกเราไปที่อื่นไม่ได้ สมัยก่อนอะรักแร้อะโกนเอา ต้องบอกก่อนผมไม่เคยแว็กเลยแล้วคราวนี้รู้สึกแบบขนมันหนามันแข็งก็เลย search ในอินเทอร์เน็ตพอ search อินเทอร์เน็ตอะก็มาเจอร้านของทอนก็เลยทำให้ได้มาเริ่มรู้จักการแว็กครั้งแรกก็ที่นี่แหละมาแว็กแขนขารักแร้แล้วก็คิ้ว
อืม
ผลลัพธ์ก็คือไม่มีขนคุดขนบางลงไม่ได้อวยกันเองนี่เกิดจากการที่แว็กมาหลายปีแล้ว
อืม
นี่บางมากบางแทบจับแทบไม่รู้อะว่ามีขนอย่างรักแร้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามาร้านที่ไรคือยาวเป็นเซนทุกทีเพราะไม่รู้เรื่องอาบน้ำก็ไม่รู้คือจับไปไม่ไม่รู้อะต้องส่องกระจกถึงจะเห็นว่าอ้าวตายแล้วเซนหนึ่งแล้วหรอ ทางเพื่อนก็บอกว่าร้านเนี้ยหนึ่งอะมีที่จอดรถด้วยสองคือการบริการใส่ใจลูกค้าไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดมือเบามือเบาแล้วก็ใส่ใจทุกรายละเอียดเก็บขนละเอียดแล้วก็ขนบางลงคือผลลัพธ์ระยะยาวขนมันบางลงตรงเนี้ยที่เราชอบมากแล้วเราจะแนะนำคนอื่นว่าให้มาทำแล้วเรื่องสะอาดนี่ไว้ใจเขาได้เลยร้านนี้ ทำไมถึงไม่ไปร้านอื่นใช่ไหมคนเราอ่ะเวลาจะไปร้านอื่นอ่ะมันก็ต้องติดที่เรื่องอะไรล่ะอยากจะได้บริการที่ดีกว่าอยากจะได้คุณภาพที่ดีกว่าใช่ไหมอยากจะได้ราคาที่ถูกกว่าอ่าแต่พอเรามาที่นี่อ่ะ ความสะอาดเราก็ไม่ติดแล้วราคาก็โอเคเป็นราคาที่เราจับต้องได้เราไม่เคยรู้สึกว่าร้านทอนแพงเลยอ่ะคุณภาพการแว็กเราก็ไม่ติดผิวเราไม่เคยระคายเคืองเลยมันเป็นธรรมชาติว่าพอขนขึ้นใช่ไหมเราก็ต้องพิมพ์หาน้องแอดมินเลยว่าเออพี่จะเข้ามาร้านนะโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเลยมันเป็นเหมือนกิจกิจวัตรประจำเดือนของเราอะว่าในหนึ่งเดือนที่เราจะต้องมาแว็กร้านนี้พอขนยาวปุ๊บเราก็จะนึกถึงร้านทอนแล้วก็มาเหมือนเราเข้าร้านทำผมเลยโดยที่ไม่ต้องเลือกร้านแล้วเป็นร้านประจำของเราแล้วอะไรเหตุผลอะไรเราถึงจะต้องเปลี่ยนไปทำที่อื่นเราก็เลยเลือกที่จะทำที่นี่มาห้าปีแล้วอะถามทอนดูได้เราก็มาตลอดสม่ำเสมออยากให้ทุกคนลองมาดูลองมาดู
อืม